สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบครับ เดี๋ยว part นี้จะพาทุกคนไปส่องสตอรี่นะครับ แต่ว่าไม่ให้เขารู้ตัวนะว่าเราส่องนะครับ หรือใครที่โดนบล็อกยังอยากจะส่องสตอรี่เขาอยู่นะฮะประมาณว่าเลิกกันแล้วแต่อยากส่อง อยากดูอยากแอบอะไรประมาณนั้นนะฮะ มาดูวิธีการดูสตอรี่ส่องสตอรี่ไม่ให้เขารู้ตัวกันนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Google ครับ อย่าได้แปลกใจนะฮะ พิมพ์คำว่า install story role นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็search ไปตามนี้เลยนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นในหัวข้อแรกเลยครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอถึงหน้าเว็บหน้านี้ให้คนเลือกพิมพ์นะครับ ชื่อ IG ของคนคนนั้นนะครับ ว่าเขาชื่ออะไร จากนั้นก็ให้คน ส่อง คนที่เราอยากส่องอะแหละเราก็พิมพ์ชื่อ เขาลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า Manchester United ละกันนะฮะ จากนั้นก็กดค้นหานะครับ เราก็สามารถดูสตอรี่เขาได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ดูโพสต์ของเขาได้ด้วย เป็นไงล่ะ เจ๋งว่า และที่สำคัญเขาไม่รู้ด้วยนะ ว่าเราส่องนะครับ ง่ายไหมล่ะ <laughs> ก็เอาไปใช้กันนะครับสำหรับใครที่อยากส่องสายแอบนะครับ เราก็จะ ได้เห็นประมาณนี้นะครับ ดูโปรไฟล์ก็ได้นะ ที่สำคัญสามารถดาวน์โหลดได้ด้วย เป็นไงล่ะ เจ๋งเปล่า โอเค นะครับ ดูโปรไฟล์ ดูสตอรี่ ดูได้หมดอะ วันนี้ก็โพสอะไรนะครับ ง่ายๆ ใครก็ทำได้นะครับ ที่สำคัญเจ้าตัวไม่รู้ด้วยว่าเราแอบส่องนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ